Podcast ที่จะทำให้คุณพบกับชีวิตใหม่ที่หายเหนื่อยและมีความสุขในทุกๆวัน New You New Life กับ Nok Maria
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พี่นกอยากรู้จังเลยว่าน้องๆหายเหนื่อย แล้วก็มีความสุขมากขึ้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าวันนี้เป้าหมายของพี่นกก็คือ อยากจะให้น้องๆมีชีวิตที่ง่ายขึ้นสบายขึ้นเมื่อมารู้จักกับพระเจ้านะคะ ถ้าใครสามารถสื่อสารกับพี่นกนะคะ คุยกับพี่นกในคอมเมนต์นะคะ ก็คงจะดีไม่น้อยเลย พี่นกจะได้รู้ว่าน้องๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หรือว่าถ้าน้องๆเศร้านะคะ หรือว่าน้องๆเหงาก็คุยได้เหมือนกันค่ะ พี่นกบอกเลยว่าน้องจะผ่านทุกๆเหตุการณ์นะคะ ได้อย่างดีไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็ตาม เพราะว่าพระเจ้าจะไม่ทิ้งน้องนะคะ น้องจะไม่ได้อยู่คนเดียว พระเจ้าอยู่ด้วยและน้องก็จะผ่านทุกๆวันไปได้อย่างดีแน่นอนนะคะ วันนี้พี่นกก็อยากจะให้น้องๆมาเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ กับหัวข้อที่บอกว่าพระเยซูตายแล้วฟื้นจริงหรือเปล่านะคะ แน่นอนว่าคำตอบก็คือจริงใช่ไหมคะ แล้วก็ทุกคนก็สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองว่าเมื่อเราเจ็บป่วยเราไม่สบายหลายคนมีประสบการณ์แล้วนะคะ บางคนปวดหัวปวดท้อง ปวดหลังปวดไหล่แบบฉุกเฉินแบบกระทันหันนะคะ ไม่มียาหรือบางคนก็ไปหาหมอแต่ไม่หายนะคะ ทำนองนี้น้องก็เอามือวางบริเวณที่ตัวเองปวดเจ็บตรงนั้น แล้วก็เรียกพระเยซูขอให้พระองค์รักษานะคะ สัก5นาที10นาทีนะคะ อาการปวดเจ็บตรงนั้นก็จะหายไปเองอย่างอัตโนมัติเลยนะคะ หายดีหายเป็นปกติค่ะ ทำไมเรื่องที่พี่นกพูดเนี่ยถึงมาเกี่ยวข้องกับการตายแล้วก็การฟื้นของพระเยซูล่ะคะ วันนี้พี่นกจะมาอธิบายให้น้องๆเข้าใจแบบละเอียดเลยแล้วก็ลึกซึ้งเลยนะคะ เริ่มจากเรามาทำความเข้าใจนะคะ ระหว่างพระเจ้า พระเยซู พระวิญญาณบริสุทธิ์กันก่อนค่ะ พระเจ้าพระเยซู พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยก็คือพระเจ้าองค์เดียวกันนะคะ เป็นพระเจ้าเหมือนกัน แต่ว่าเราเรียกต่างกัน เพราะว่าเรียกตามหน้าที่นะคะ อย่างเช่นพี่นกเนี่ย พี่นกก็เป็นทั้งแม่ถูกไหมคะ แล้วก็เป็นลูกด้วย แล้วก็เป็นภรรยาด้วยนะคะ เป็นภรรยาที่น่ารักของพี่ยอนนะคะ พี่นกเนี่ยคนเดียว แต่ว่าพี่นกทำหน้าที่หลายอย่างเนาะ เป็นทั้งแม่ทั้งลูกทั้งภรรยาที่บอกนะคะ ก็คือต่างกันไป พระเจ้าเนี่ยก็เหมือนกัน พระเจ้าเป็นพ่อของเรา แล้วก็ยังเป็นคนที่สร้างโลกสร้างสรรพสิ่ง สร้างชายแล้วก็หญิงนะคะ ให้มาคู่กัน แต่ว่าถ้าสมมติวันนี้พี่นกก็จะบอกว่าพระเยซูก็เป็นพ่อของเรา พระเยซูก็เป็นคนที่สร้างโลกสร้างสรรพสิ่ง สร้างชายและหญิงให้คู่กัน แบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วหน้าที่ของพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างโลก เป็นผู้ที่สร้างสรรพสิ่งนะคะ แต่วันนี้พี่นกอยากจะให้ทุกคนมาเข้าใจ ถึงหน้าที่ของพระเจ้าหน้าที่ของพระเยซูและหน้าที่ของพระวิญญาณอย่างละเอียดเราจะได้เรียกพระเจ้าได้อย่างถูกต้องตามหน้าที่ของพระเจ้านะคะเอาละค่ะคราวนี้มาถึงหน้าที่ของพระเยซูกันพระเยซูก็มีหน้าที่สำคัญนะคะที่ไม่มีใครทำได้เลยในโลกใบนี้นั่นก็คือทำหน้าที่เป็นแพะรับบาปของเราเป็นพระผู้ช่วยให้รอดให้เราหลุดพ้นนะคะเป็นทางที่จะนำเราไปจากวัฏสงสารหรือกฎแห่งกรรมนั่นเองนะคะกฎแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนี่เป็นหน้าที่ของพระเยซูที่พระองค์มาทำหน้าที่นี้ดังนั้นถ้าวันนี้พี่นกจะบอกว่าเอ๊ะ ใครคือคนที่เป็นแพะรับบาปคำตอบก็คือพระเยซูเราจะไม่บอกว่าเป็นพระเจ้าเราจะไม่บอกว่าเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่าพระเยซูคือผู้ที่ทำหน้าที่เป็นแพะรับบาปเป็นคนที่ทำให้เราหลุดพ้นจากเวรกรรมเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรานะคะคราวนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ล่ะพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยก็คือตัวแทนของพระเจ้าและตัวแทนของพระเยซูที่มาอยู่กับเรานะคะใครที่เชื่อก็ไม่ต้องไปบูชาพระเยซูรุ่นที่1รุ่นที่2มาแขวนหรือห้อยเลยหรือว่าบูชาพระเยซูมาตั้งไว้ที่หน้าร้านนะคะไม่ต้องใครที่เชื่อในพระเจ้าเชื่อในพระเยซูบูชาด้วยใจนะคะไม่ใช่ด้วยสิ่งของเงินทองนะคะเราบูชาพระเจ้าด้วยใจของเราปุ๊บพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะมาอยู่กับเราปั๊บเลยซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือพระเจ้าที่สร้างโลกนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือพระเจ้าเป็นแพะรับบาปของคนในโลกนี้เป็นตัวแทนของพระเยซูเป็นตัวแทนของพระเจ้ามาอยู่กับเราทันทีเลยนะคะอยู่ตรงไหนอยู่ยังไงและเราจะต้องเอาข้าวเอาน้ำมาบูชาให้เขากินไหมเราจะนมัสการหรือสื่อสารกับท่านยังไงวันนี้พี่นกจะอธิบายให้น้องเข้าใจนะคะร่างกายของคนเราเนี่ยก็มี3ส่วนมีจิตใจมีร่างกายแล้วก็วิญญาณน้องคิดว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะมาอยู่กับเราในส่วนไหนคะลองทายดูซิพี่นกบอกเคล็ดลับให้ก่อนนะคะว่าก่อนจะทายอะไรเอ่ยใน3ส่วนนี้นะคะคือจิตใจร่างกายแล้วก็วิญญาณเนี่ยอันไหนที่มันอยู่ได้นานที่สุดเลยนะคะติ๊กตอกติ๊กตอก ลองทายดูซิพระวิญญาณก็จะอยู่กับส่วนที่อยู่กับเรานานที่สุดเวลาที่เราตายไปแล้วนะคะน้องๆร่างกายของเราแต่ละคนก็จะต้องกลายไปเป็นขี้เถ้าใช่ไหมคะเป็นดินถูกไหมพอเราก็ยังไงก็ต้องถูกเผาบางคนก็ฝังเนาะแล้วแต่วิญญาณของเราเนี่ยไปไหนล่ะ เรามักจะพูดว่าก็ไปที่ชอบที่ชอบไงพี่นกถามว่าไปไหนไม่รู้หรอกแต่ว่ารู้ว่าคงไปที่ชอบที่ชอบอะนะคะคราวนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พี่นกพูดเนี่ยแหละเขาจะมาอยู่กับเราในวิญญาณของเราค่ะเพราะว่าเมื่อเราหมด จะพูดว่าไงอะหมดสังขารเนาะเราจากโลกนี้ไป ร่างกายเราก็ถูกเผาไปนะคะบางคนก็เอาไปลอยอังคารบ้างบางคนจะอยู่ในโกศก็แล้วแต่นะคะแต่วิญญาณของเราเนี่ยจะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยก็จะกลับไปยังสวรรค์ที่เขามาเขาเป็นพระเจ้าเขามาจากสวรรค์เขาเป็นพระเจ้าที่อยู่บนสวรรค์นะคะเพราะฉะนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยก็จะรู้ทางที่จะกลับไปถูกไหมคะเพราะน้องเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปยังไงไม่รู้จักทางแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในวิญญาณของเราเนี่ยจะพาเรากลับไปที่ที่พระองค์เสด็จมานะคะนั่นก็คือบนสวรรค์นั่นเองค่ะคราวนี้เรากลับไปที่การตายของพระเยซูและการฟื้นขึ้นของพระเยซูนะคะที่เราถามว่ามีจริงไหมเป็นจริงไหมก็คือจริงเราพิสูจน์ได้นะคะด้วยการที่เราวางมือบนคนเจ็บป่วยให้เขาหายเร็วขึ้นให้เขาหายดีขึ้นนะคะนั่นเป็นเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือพระเจ้าที่สร้างมนุษย์เป็นหมอที่เก่งที่สุดรักษามนุษย์ได้แน่นอนนะคะพระองค์อยู่ในตัวของเราอยู่ในวิญญาณของเราเมื่อเราเอามือของเราวางบนตัวของเราเองฤทธิเดชอำนาจของพระเจ้าที่อยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยก็จะแผ่ซ่านออกจากตัวของเราไปยังบริเวณที่เจ็บป่วยไปยังคนที่เจ็บป่วยนะคะอาการก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนี่แหละค่ะคือการพิสูจน์ว่าพระเจ้าอยู่กับเราพระองค์ตายแล้วและพระองค์ก็ฟื้นขึ้นจริงๆแล้วนะคะเพราะว่าถ้าไม่จริงสิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยนะคะการที่พระเจ้าจะเข้ามาอยู่ในตัวของเราทุกคนได้นั้นเนี่ยพระเยซูต้องตายแล้วก็ต้องฟื้นขึ้นมาก่อนนะคะเพราะว่าหน้าที่ที่พระเยซูทำเนี่ยคือการเป็นแพะรับบาปถ้าตัวเรายังมีบาปอยู่มีเวรกรรมอยู่เนี่ยพระเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์อันบริสุทธิ์จะมาอยู่กับเราไม่ได้นะคะตัวเราก็เป็นเหมือนวิหารที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยค่ะวิหารเนี่ยต้องสะอาดสะอ้านต้องตกแต่งให้เรียบร้อยสวยงามถึงจะนิมนต์พระนะคะเข้ามาอยู่ได้ถูกไหมคะตัวเราเหมือนกันค่ะถ้าตัวเราสกปรกมีเวรกรรมเต็มไปหมดเลยเนี่ยพระเจ้าจะมาอยู่กับเราไม่ได้นะคะดังนั้นจึงต้องมีการเก็บกวาดทำความสะอาดให้เรียบร้อยพระเยซูนะคะถึงได้มาเป็นแพะรับบาปเก็บกวาดความผิดบาปของเราออกไปชำระให้สะอาดสะอ้านบนกางเขนนั้นเนี่ยพระเยซูได้ตายเพื่อชดใช้เวรกรรมแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแปลว่าพระองค์ทำงานเสร็จแล้วชดใช้เวรกรรมหมดแล้วนะคะสมบูรณ์แล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มอีกนะคะครบทุกอย่างเป็นอันว่าสำเร็จเสร็จสิ้นนะคะพวกเราไม่ต้องอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมหรือการเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปแล้วนะคะนี่แหละคือที่มาว่าการตายและการฟื้นของพระเยซูน่ะจริงไหมนะคะเราไม่ต้องไปบอกใครนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ถ้าเราไปคุยกับคนทั่วๆไปเนี่ยเขาอาจจะต้องเถียงกันเป็นเรื่องที่จะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันมากกว่านะคะแต่ว่าเรื่องพวกนี้เราสามารถสอนลูกเราหลานเราบอกว่านี่นะเรามีพระเจ้าอยู่ด้วยนะลูกไม่ต้องกลัวเวลาหนูไม่สบายนะหนูเอามือวางที่ท้องนะแล้วหนูก็เรียกพระเยซูนะลูกหนู ไม่มีแม่อยู่ด้วยไม่ต้องกลัวนะลูกพระเจ้าอยู่ด้วยดังนั้นเวลาลูกหลานเราโดนใครรังแกหรือหกล้มหกลุกอะไรแบบนี้เขาจะได้เรียกพระเจ้าเรียกพระเยซูมาช่วยเขาได้นะคะคนไหนกลัวผีกลัวความมืดเราก็บอกเด็กๆได้นะคะว่าให้เขารู้ว่าพระเจ้าอยู่ด้วยไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าผีทุกตัวเนี่ยกลัวพระเจ้าของเราแล้วก็มันมองเห็นพระเจ้าที่อยู่ในเรา ดังนั้นนะสิ่งพวกนี้เราถ่ายทอดให้กับลูกหลานของเราก็จะดีกว่านะคะวันนี้เราได้คุยกันเรื่องที่ลึกซึ้งมากเลยทีเดียวนะคะเป็น EP ที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากทุก EP เลยพี่นกรู้สึกว่ามีความสุขยังไงไม่รู้นะคะบอกไม่ถูกที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ให้น้องๆได้เข้าใจน้องๆรู้ไหมคะว่าทุกคนที่เชื่อในพระเยซู เราเนี่ยก็เป็นพี่น้องกันเรามีพ่อคนเดียวกันนะคะก็คือพระเจ้ามีพี่ชายคนโตก็คือพระเยซูและเราก็มีผู้ช่วยนะคะคนเดียวกันก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะวันนี้อยากจะให้น้องๆใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้านั้นอยู่กับเราตลอดเวลาไม่ทิ้งเราเนาะแล้วก็ไม่เบื่อเราด้วยพระเจ้ายังรักเราเสมอมั่นคงความรักของพระเจ้าที่รักเราเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะให้น้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งกับพระเจ้าตอนนี้เลยนะคะแล้วพบกับพี่นกใหม่ทุกๆวันค่ะ New You New Life Podcast ที่จะทำให้น้องๆทุกคนหายเหนื่อยแล้วมีความสุขมากขึ้นทุกวันนะคะแล้วพบกันค่ะอธิษฐานตอนนี้เลยนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ